สวัสดีจ้า มากินจ้ามากินไอ้ฮอทพอตนำกันว่าสันว่าวันนี้มื้อนี้วันเกิดตาจ้า พ่อแซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย เด้อมากินน้ำกันเด้
จ้าวันเกิดตาเด้อจ้ามื้อนี้ก็เอิ้นยายสำเอิ้นยายวิทย์มากินน้ำพากันกินมึงดูหมอตะออกแตกแอกนะฮะก่อน
อ
นี่แม่กินหยังนั่นคือยังเราแยกวง
อืม
ได้หยัง
บ่นี่เลยแหม่
ตาคือได้ใส่สอยงามแท้
หนึ่งปลา
ว่าแต่เห็นคอ
แกงเห็ดของโปรดหนึ่งปลา จ้า มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวน้ำกันเด้
จ้านี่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 
อ
โอ้ เดี๋ยวเดือด
ลูกหลานสุผู้สุคนอยู่ประเทศไทยก็ตามอยู่ประเทศนอกก็ตามมากินข้าวน้ำยายเด้อน้องนิ้วน้องแกงเอ้ย
อยากให้มาอยู่
จะมันอยู่ไกลกันเนาะ
จ้า
น่าจะอยู่
แม่น
สัมบัตินะเรานี่เนาะ
มื้อนี้เขาบ่ได้บ่มีเค้กดอกจ้าบ่ได้เป่าเค้กดอกเพราะว่านั่นบ่ได้ไปโนนสะอาดคำก่อนขนของคำก็เลยนี่ล่ะมีแต่แนวมาไอ้อยากมากินนี่ล่ะเบิ่งหม้อรถอ่ะต้องแอกกินนี่
อันนั้นถ้วยในตู้เบิดไป ในตู้น้องง่ายไปเบิ่งถ้วยได้ดูไปแล้ว
นี่ล่ะกินยัง
อาจารย์
ออกไปคนเลยขาไปคนเลย
อันถ้วยบ่มีอยู่นี่มีแต่อันข้างนอกอยู่ข้างนอก
ไม่ได้จานบ่
เออ
จานก็ได้จานก็ได้
เอาบ่เดี๋ยวนี่เอาจานนี่เอาจานนี่ก่อนนี่เดี๋ยวแม่เป่าออกไหม
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังให้มันเสีย
อ่ะ
นี่เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเอาอีก แซ่บปะยายเวท
เผ็ด
เผ็ด
ใส่หลายหลายตัว
เอาผักใส่อีกเอาผักใส่อีก
เอาถุงนั่นมาใส่
มันอะไร
เอานี่
มันต้องเดือดมันลงก่อนมันได้
มีน้ำเหลืองๆฟองๆอยู่คนละแก้วอยู่พ่อเลือกน้ำย่อยมันบ่ยายสามอาเชิญแก้วหน่อยค่
เดี๋ยวมันสมัคร
สนแก้วสนแก้ว
ะ เชิญแก้ว
ขอให้อ้วนขอให้อ้วนเจ้าของวันเกิด
คอย คอยอ้วนอย่างวันเกิด
บ่ได้บ่มีแก้ว
อย่างวันเกิดว่ากินจ้าของวันเกิดว่ากินเบียร์
เอาพูดวันเกิดเขาวิดีโอว่างั้น
โอ้โห เข้าแล้วแย่งไปหาเด้
เออ
เดี๋ยวปลาหมึกสุกแล้วเสียสีนั่นสุกแล้วบ่ไอ้เสี่ยง มันหมอคนไผ่ย้อนไป
หมอแต่ว่าหน้าเดี๋ยวเบิ่งหมอน้ำบ่ทันได้เดือดเสียง
น้ำวันเดียว
เสาอยู่ไวๆอยู่
มันอ่อนไปโอเค
มันเกิด
มาแต่มาต่อจ้า เอา อันนี้ผักเอาพ่อเอาเห็ดเข็มทองมา นี่ผักเสร็จแล้วผักเสร็จแล้วมา
รีบไหมล่ะ
โนเข็ม
ไม่เป็นเพื่อนนะ
ผักเห็ดเข็มทอง
เอานั่งไงมาลูกมาเอาไว้โทรศัพท์
นี่อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เอาไปเก็บทันทีเอาไปเก็บพุทธไปเก็บบอล
จ้าเก็บเลยค่ะเวลากินจ้าลูก
ย่ำกินนี่ล่ะเก็บซะก่อน
เอาไว้มันนี่ก็
ปลาหมึกเป็นไรเสี่ยง ปลาหมึกกระเด็นไป ปลาหมึกสู้หลานบ่
คิดว่าจะพ่อกินได้แล้วล่ะ
แม่นบ่ เอา
กูย่านกูสมัครคำเว้าบางเนี่ยว่าจะคือว่าสิบ่กินได้แล้ววะนี่แม่
เอายายสามลุยเลยเด้อตักเอาเลยเด้อ ตักเอาตักเอามันสุกแล้ว
ได้แล้วได้แล้วละ
เอานี่
อีหล่าอีหล่าเอาน้ำจิ้มมาลูกเอาน้ำจิ้มเยอะเราจะใส่อันประเภทแบบนี้วะอันประเภทอันใดอันประเภท
เอา พอ มันก็สีเป็ดนิดๆอยู่เด้ลองซิมเบิ่งก่อนเหรอซิมเบิ่งก่อน
เอา ใส่หน่อยนึงเอาใส่หน่อยนึงไม่ใส่หลายนิดเดียวอีหล่าจังคนเอาเด้อ
กินหลายๆคนจังแซ่บ <laughs> เดี๋ยวหนูเอาใส่อีก
คนเอามันคนเอา กันอยากเติมอีกจังบอกว่า ไอ้น้ำจิ้ม
พักก่อน
พักเดี๋ยวหนูจะเอาเนื้อใส่ทำอีก
ยำมันเผ็ด ยำมันเผ็ด
พักก่อนพักก่อน
โอ้ยมันจะกินนอนๆไม่กินไว้ตายไปท่าน
เอาพักก่อนเอาพักก่อนเดี๋ยวหนาวเอา
<laughs> ผู้ใหญ่ของวันเกิดผู้ใหญ่ของวันเกิดนั่งสูงด้วยจ้ะเพราะว่านั่งต่ำบ่ได้ตาปวดขาจ้านี่นั่ง
เออเอา ใส่
<laughs>
อันมุนไรกับบ่เสียบเส้นก็ได้
กินหลายๆคนแซ่บ แมนอยู่
อันมุนไรกับบ่เสียบเด้ มันบ่อันนี้
ยังมีอะไรอีกบ่ เอาผักอีกบ่
ยิ้มแล้ว
อิ่มแล้วเอาก็อิ่มไว้แท้ ว่าสิเคยอันนี้แม่น้ำจิ้มนี่แม่ยายสามเจ้าสิลองซิมบ่เนี่ย
เขาแล้วเนาะ
โอ้อัน
เขาเรื่อง
ฮะ น้ำจิ้มมัน
เขาอาบน้ำ
น้ำจิ้มปลาหมึกกันแม่
จิ้ม
ลองใส่ลองเมืองบ่
เอาตัวน้อยๆ
บ่อันนี้สิซิมมึงก่อนนี่แม่เอา
เออเดี๋ยว
ขัดแซ่บจังเอาใส่อู้หอม
เฮ้หอมจี
เดี๋ยว เอานี่
กินได้อีกบ่ลูก
ซิมดู
ได้อีกบ่ จี้แสดงว่า
เออเขาสะอาดมันเป็นบักพริกกันขี้หนูมันเลยหอม
น้องไงกินเผ็ดได้แล้วเฮ้ยคือเก่งเด้อ
มาจ้ะมา
น่าจะมาเกินสิหนู
อ่ะ
ขี้หนูหอมหอม
คนเอา
เดี๋ยว เนื้อจานนี่ดอกจานเก่าท่านใหญ่นี่ดอก
เอออีหลาเจ้า ขีบมือไปจิ้มเอาไหมลูก เดี๋ยวพ่อใส่ทั้งขาไงมึงใส่ทั้งขาใส่ทั้งขา
แม่บ่กินซุปแม่นบ่
ให้
อิ่มแล้วแม่นบ่นั่นแกงนั่นน่ะ
บ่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  บ่กิน
บ่กินบ่ซั่นว่ายายดังแล้วแยกวงได้หนึ่งปลากับแกงเห็ด เอายายสามตักเอาเด้อนี่เด้อผักนี่
ไอ้ตะเกียบเขาคู่กันมาเนี่ย
ฮะ
ตะเกียบคู่กันมา
ตะเกียบ ตะเกียบบ้างอีกก็นึง
เอามาเอามา
เอานี่นี่
ขีบบ่ได้ผมเลยบ่ขีบ
เอา
กิน
ยายเวียก็แต่ได้ตัวเนี่ยเอาซ่อนเอา
เออมืออะไรมือ เดี๋ยวอันนี้เพิ่นนี่ก็ได้
นี่มีตู้คือกัน
มาเราขีบบ่ได้
เจ้าก็สิได้เดี๋ยวไม่มี
กินยัง
เอามือเราหน่อยดิแขนเราบ่
อันนี้มันก็ล็อกสองนิ้วแล้วเนาะ
โอ้แม่นแล้วเนาะแบบนี้
มือเราล็อกมือเราล็อก
มือล็อกมือล็อก
สองนิ้วเรื่องฐานะกันล็อกสองนิ้วเนาะ กินก็มีตู้คือกันนะตู้บ่ทำเนี่ยนี่แม่
โอเค เอาขอเนื้อจากตอนนะตอนเดียว พอค่ะแค่นี้แหละขอบคุณค่ะนี่ เดี๋ยวเอาตักออกเดี๋ยวแป๊บสิเอาอันนี้ใส่อีกเนี่ยเนื้ออันนี่พอเอาอย่างอีก
โอ้จนนี่ก็เบิ่นแล้ว
เอาเส้นใส่เอาเส้นใส่
เอาตัวนี้ก็เบื่อนะก็สิอิ่มไว้แท้ เอาเส้นใส่เส้นยัง
อันนี้ออกอันนี้ออกเส้นใหญ่เส้นเอาเส้นใหญ่ใส่พี่
เป็นแต่เอาไปเลี้ยงอยู่ห้องอาหารเดี๋ยวมันกินซ้ำ
แยกกันระหว่างเส้นใหญ่เส้นน้อย
บ่พ่อเราบ่ละตักออกเราบ่
เออ
หมอมีแต่หมอน้อยๆเด้อจ้ะหมอใหญ่อ่ะมีแต่ว่าปลั๊กไฟน่ะบ่อำนวยความสะดวกก็เลยเอาแต่เอาหมอน้อยหมอน้อยต้องเอาแต่แอก
ยังไปไหนเลี้ยงไฟน้ำเลี้ยงไฟ
<laughs> เห็นว่าจ้ะแต่ว่า
เปิดไฟไปน้ำยังไปคั่ว
ได้ผลมากค่ะได้ผล
เอาหยังไอ้ นี่แม่น้าน้ำเนี่ย
เดี๋ยววันว่าเป็นยัง
น้ำเย็นบ่ต้องกินน้ำบ่
โอเค
เรื่องขาไม่เงาเลย
เย็นนี่แหละ
อันถ้าพี่เนี่ย เราอยากตักเอา
ตรง
อันนี้เต้าหู้นะ
มันไปยากกิน่น้ำนี่
นี จะได้เต้าหู้จักหน่อย เอาสิเอาอันเนื้อหมูลงอีกแล้วบัดนี้เด้อ เนื้อหมูลงอีกเนาะ
กูก็เลยเปิดไฟข้างนอกไว้ กูเสียงไฟ
เจ้าไปว่าหันเลย
อ๋อโอ้ย
เอา
เขาสิเห็นหุงที่เราขันมาเปิดไว้
แม่นสั่นล่ะมันเหมือนมันไปอยู่ข้างนอกคน
เออมันบ่เปลียงมาได้ดอกแม่
เบื่อยุ่งเขามา
เอา
มันเป็นไฟอย่างนั้นอยู่
เดี๋ยว เอานี่ใส่อีกเนาะ
ไฟเหรอ
มือล้างแล้วนะคะยังไม่ได้กินอีหยังยังไม่ได้เห็นอีหยังเลย เนี่ย อันนี้แซ่บปะซีซี่ลงไป
แซ่บ ซิมแล้วแซ่บ
นี่
โอ้อันไงเบิ่งนี่ซิม
เอ็นนี่ไหมเอาใส่นี่ไหม
ข่อยก็บ่ทันซิมอยู่เขาจะจิ้มจานเดียวนึง
อืมเจ้ามันเลือกเจ้าจะอิ่มไว้ไหล ได้กินสมกระเพาะของคักไหล
เอา อันนี้เอาอีกบ่นี่มีไผอีกบ่สิเอาอันเห็ดใส่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เห็ดเข็มทองใส่อีกเนาะ เอามือลุยนี่แหละ กินกันเองดอก น้ำเริ่มมันนี่ ยังมีเอาหยังอีกบ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่อิ่มแล้วบ่
กินมันเบิดเด้อเสียดาย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ กินมันจังเลยเนาะไปกินมันจะนั่นเขาก็ไป
แซ่บค่ะจะแซ่บแซ่บ
กินมันก็ปรับ
อัน
ตอน
ของ
ขึ้น
ละขีดคุณเด้อนะ
หวาน ของหวานนี่มีเค้กนะคะของหวานเนี่ย <laughs> ของหวานเค้กคนละก้อนนะคะเค้กคนละก้อน
โอ้ยเค้กบ่ได้เป่าอีกแล้วตาเพ่งเจ้าคืออีออบเนี่ย
ไม่ได้เป่าเค้ก เอาไอ้เสี่ยงน้ำจิ้มขวดนี้ได้เผ็ดจะเอาน้ำจิ้มขวดไหนใส่
แต่ว่ามันเป็นจริงจัง
กวดเพชรนี่แซ่บ
เอานี่ฟ้า
เข้มข้น
ฟ้าค่ะฟ้า เอาอย่าเฝ้ายกส้นแก้วกัน บัตรสุดท้าย
กูก็จะมาตื่น
เติมเต
เชิญค่ะ
ิม
เชิญค่ะฉลองให้ไอ้ตาเจ้าของวันเกิดค่ะแต่ว่าเจ้าของวันเกิดไม่ได้กินค่ะได้กินสม
ไอ้เจ้าของวันเกิดมีข้อบังคับ
พี่ของเขา
ที่เราเอาซ่อมมาลูก ที่ได้ว่าตะเกียบ
สุกแล้วเด้นี่ยายสาม
หัดใส่เดินมามันจะได้ใส่มันจะได้เป็น
เฮ็ด
แม่นบ่ล่ะแป๋ว
ไอ้ท่านก็เอาตักเอานี่มันฟดดวงๆอยู่แหม่นี่แหม่อ่อนแล้วแหม่
เอ อ
นี่เด้อตักเลย
จะบอกว่าเมาเห็ด
จัดเลยนะคะ
นั่นแหละหัดใส่ลูกหัดใส่
เมาอย่างนี้เด้อบ่แม่นหนู
ว้าย เห็ดเข็มทองสุกง่ายกระดอ
มันเป็น หัดใส่มันเป็น
วิตามินหลาย เห็ดพวกนี้
อืม
น่าก็ว่าไปซะละเอากินใส่มันก็สุกรสดอก
อืม
เห็ดอยู่ในความเจริญ
ทางทางเราคือปู
แซ่บบ่
หยุดบ่ได้
อันนั้นบ่ทันฟด
อันนั้นยำปุ๊บๆดีๆนี่แป๋ว
เส้นแก้วยังใส่เสียวมาหลายเตี่ย
อืม
นี่อย่าแม่งนะมันที่บาดปากดิ
อื
เสียแก้วดิ
มอืมอืมอืมปล่อยอยู่
มันเสร็จแก้วเด้มันเสร็จแก้ว พ่อยังอีกพ่อ
พอแล้ว
เท่าเดียว พ่ออยู่ปากนี่เยอะ มันปาดบะม่วงเยอะ
อันนี้ก็เบือนปลาลบที่หม้อเดียวอยู่นี่
เอา ซื้อบะม่วงมาล้างปากน้ำเดียว ไปเอาจานก่อน จานยังไหนเสี่ยงเอาจานไหม
จานนั่นอัน ยังก่อนซุปเปอร์แวร์
ไม่เป็นยัง เอาไหม ปาดบะม่วงให้พ่อ <laughs> มามีดมา โอ้ยฟดทักแล้วนั่นสุกแล้วเด้อแต่ว่าปลาหมึกท่านฟดให้มันฟดนิดนึง
เขา พี่วิเจ้ากินข้าวบ่
อะไรต้องไปกิน
นี่ก็คุ้มแล้วกินอะไรไหม
ไปกินเขา
เพื่อเตรียมไปกินเขา
ไปกินเขาต้องนอกอิ่มเลยไปอาบน้ำอาบน้ำ วด เสียบักเสียยังไงแป้ง
เอามาดิบักม่วงเนี่ย
วดบักเสียมันตะไคร้ปลูก
ฮะ
เอาบ่บอกม่วงล้างปากบ่
ยายเวท เอาบักม่วงล้างปากบ้องคือเดี๋ยวเค้ก
เอาได้มากก็ได้
ได้มากก็ได้
เอาเค้กน้ำ
เอาเค้กข้างหน้าให้เพิ่
เอาเค้ก
เออ
นลงค่อยล้าง
ก้อนหนึ่ง
เออเอานี่เค้กอะพอยังเพ่ง
เกี่ยวงู
เค้ก
เอา
เลย
เอามาให้ยายให้หยังเนี่ยว่ายายบ่กินหมู
เค้กไม่ได้เป่า
อุ้มแบบนี้
โอ้ยโฟดงดวงอยู่พุ่นน่ะหมอ จัดเลยจัดเลยยายสาม
นี่จังมันสุกแท้บาดนี้เข็มทองบาดนี้
นั่นน่ะถ้าพี่นั่นเขียวขาวนั่นยี่จานขาวน่ะ
เอาบักเสี่ยงไอ้โจ๊กให้กินท้องขาดเบิดมากินของเสียทุกอย่าง
<laughs> กินข้าวแซ่บกว่า
โอ้ยก็
เรื่อง
สันว่า
สยำ
เขามันแล้ว
แล้วกินเขาแล้ว
เอาไหมเหรอ
เขาแล้วเขาอันเรื่องเขางานอยู่งานเพิ่นให้ที่บ้านพุ่นเนาะ
อ๋อไอ้เค้กก่อนอันห่อหนึ่ง
เค้กห่อหนึ่ง
แก้มอยู่บ่ฮอดเพิ่นเนี่ยมา
เค้กหนึ่งก้อนจัดไป
แล้วก็ขี่รถน้ำกลนมา จักพักจังหยังเพิ่นเอามาให้น้ำกลน
อึบอึบอึบ
ยายคือกินหน่อยแต่ว่า
พ่อบ่เบิดพ่อนี่
นักคนก็บ่เฮ็ด แบบเก็บงานก็ แม่ครัวก็ล้างถ้วยใส่ขิงใส่หยัง ซึ่งเขาเจ้าไปซุ่มได้มือนั่นพยาบาลไล่ไปที่เพื่อนกับเขาโทษ
มันปวดไปละนั่นหมอนั่นล่ะ
จาก
กรรมการมันก็สรุป
บักเสียงพาลุยก็เลยลุยน้ำมันเลย
มันก็ทำงานศูนย์อบตเนาะก็เดี๋ยวกุญแจมาเปิดกูดังคนไปเสียขึ้นน้ำกลนเรือ
เอาอยู่ปะ เอาปลาหมึกอยู่ปะ
แต่ละอันคิมอันเผ็ดๆเอามาดูเสียง
ทีม
แก็บขาโตเฮ็ดของละ10ละ 10เก้าอี้นั่งนี่มันมี10มันมี100
ทุกเผ็ดทุกทีมเออ
เอาพ่อ
มันก็ซื้อไปเขา
มะม่วง ยายมีดอกมาเนี่ยเอาตอนมึงมาเนี่ย
เอาไม่เล่าล้างปากในเล่าถ่าอยู่น่ะ
เอามะม่วง
พัดลมมัน
อ่ะ
3 ตัว
เอามักม่วงล้างปาก
เอาจับเอา
จับเอา
มันมีหลายอยู่เอา
เออ
มีบอกว่าไหนยืนที่ง่วงก่อน
มันมีอีกอยู่สองหน่วยเนี่ย เดี๋ยวไอ้จิ๊บจิ๊บแล้วมีอีกบูกันอีกจังน้อยกันจะสิปาดอีก โอ้ย
เติมน้ำปะ
เติมเดี๋ยวมันจะแห้ง
มันฝนมันแห้ง
เสียงพัดลมหรือเสียงฝนตก
เสียงอัน
เอาฝนตกจังไหนป้าช่วงเสียงฝนตกหมอฝน
เสียง เสียงหมอฟด
ละเงือดไหล
เสียงพัดลมหรือเสียงฝนตกมาทันว่าเสียงหมอฟด
ขนาดปิดประตูเบิดยังสิได้ยินเสียงว่าฝนตกอยู่
เอาน้ำจิ้มมา
หูสัมผัสอะไรคือเขา
เอาน้ำจิ้มมาไปอ่ะ
เสียงใส่ฟังได้เสียง
เป็นไง
น้ำจิ้มแซ่บอีหลีเนาะ
แขนตายแต่เป็นขัว
มันเข้มข้น
ไอ้เสี่ยงตังดีจะได้บ่
เสียงหัวมันอื่น
น้ำจิ้มปลาหมึกแซ่บอีหลี
บ่
ตักใส่น้ำ
จักหน่อยเนี่ยจักจานเนี่ยบ่จักซ้อนเนี่ยเอาเข้มข้น
แซ่บ แซ่บ
เสียงตีเสียงสีเสียงส่วน
มะม่วงมากล้างปากนะ
เอามองมาล้างปากเอา
ถ้ามันตัวมันหัวบ่นี่ว่าจะได้
อันปลาไว้ไหมย่างบ่
บ้านกินเอาเดี๋ยวหนูปาดไม้อ่ะไอ้เสี่ยงยืนไปแม่นะ
ฮะ มันตัวมันหัวลงพื้นบ่ลงทางใต้บ่ พอหลังคาลือไป ฝนตกมันหัวบ่สิเด้
ซ่อนเอา
บ่ หน้าบ่ทันลือ
แซ่บแซ่บแซ่บกินได้หลายคนแซ่บแซ่บเนาะ
บ้านจอมมัน
ข้างล่างบ่
อันนี้สิไปกินเร็วบ่ได้เลยนี่
ข้างล่างบ่ทันมุงเนาะ
ไอ้
ต้องกินใจเย็นๆ
อันนี้ลือ
นี่ไอ้เดี๋ยวเบิ่ง
สิมาเล่งกันที่ว่าเอาเฝ้ากินเฝ้าแล้วนี่โอ้ย
ตาตา
มา
ว่าช้าๆค่ะช้าๆไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ต้องไปเรื่อยๆเนี่ยอันตั้งอยู่นี่ใสๆเนี่ย ยะสอด โอ้ยมีนี่เว้ย อันนี้แม่
ไปอยู่เฮียนเอาใจเฮียนหลายแจ้งเขาเหล่ามาเพราะเฮ็ดแต่ว่า เพราะเฮ็ดทักษิณนี่กงละ10 บาทกงละ3 ล้านก็บ่กินดอก
พอหอมปากหอมคอ
ต้องแต่ว่าเลิก
เอาเลยนะพอแล้ว
เบียร์ก็บ่เอา ตอนงานเพิ่นจนแล้ว
เอายายสามน้ำ
ตูดแก้วใส่กันเลยตัว
แต่ว่างานนี้นั่งแอร์กินอยู่เบียร์เบิด5 ขวดนี่แหละผู้เดียว
โอ้โห
งานแต่งเนาะ
หมุนหมุน
เอาไปพิษเอา
บ่
เอากินแซ่บๆเนาะ
เนาะน้ำจิ้มมันเข้มข้น
เขาเฮ็ดเองอันนี้
เตี้ย
เขาเฮ็ดเองเขาว่านั่นลองซิมบ่จ้าแซ่บเด้ว่าซั่นว่าหนูเฮ็ดเองว่าซั่นว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยว่าบ่เผ็ดถามว่าขวดบ่เผ็ดขวดนึงนั่นว่ามาเฮ็ดตาแต่ว่าก็ยังบ่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่แม่นบ่พ่อใส่นิดเดียวนึงเด้น้ำจิ้ม
เอาอันซ้อนมาเลยครับ
ซ้อน
บ่อันเผ็ดนี่มันกลมกล่อมได้เปล่า
เอาบักม่วงไป
บ่
คือสิกินฮะสดกัน <laughs> นี่สิสดจานแค่ถ้วยแล้วจ้ะ
เดินไปรอบเรื่องของก้อนหินเนี่ยแค่นั้น
คุณนายผู้เจ้าของวันเกิดนางสูงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าปวดขาเนาะจ้ะนั่งข้างล่างบ่ได้
ถ้าเปิดมันเริ่มใส่ก่อนนี่ ใส่ก่อนนี่
โอเคจ้า ได้แค่นี้เด้อค่ะเด้อบ่ได้เป่าเค้กดอกปีนี้นะอันหาเค้กซื้อเค้กบ่มี ไอ้ขนของมาคำพ่อใหญ่ขนของมาคำจ้ะ นี่เอาห้องเพลง Happy Birthday นะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday dear ตาเพลง Happy birthday to you เอ้
เย
น้องไงไม่ได้กิน้เค้กเลย bye ค่ะ bye <laughs> แม่ bye
บาย
<laughs>